สวัสดีค่ะ สวัสดีบรรยากาศยามแลงนะคะ FC นะคะ ที่จำปาดงเช่นเคยนะคะ วันนี้หลังจากที่ไม่สบายหลายวันเนาะนะคะ ดีๆนะแค่นี้แหละค่ะ ตอนนี้ไปก็ออกกำลังกายเรียกเหงื่อนะคะ เรียกเหงื่อค่ะ เรียกเหงื่อนะคะ เอานอนนี่ เอาไม่ใช่เหรอ คุณอะพ่อกับลูก รักมาลินนี่พี่ อันนี้เราก็ติดต่อเรื่องน้ำนะคะ ทั้งวันเลยนะคะ FC นะคะ เรื่องโครงการนะคะ จะเอาน้ำมาลงเนาะนะแทงน้ำนะไม่ว่าจะเป็น ปั๊มน้ำนะคะ เครื่องกรองน้ำนะคะ เอา จอนไปไล่น้อง เอา นอนนี่ ไปหมดแล้ว เออไล่มา กลับบ้านเธอเลย เออ มีการบอกว่ากลับบ้านเธอเลยนะคะ เออ สรุปว่าคน หัวน้ำต้นไม้หรือไหม เร็ว รดน้ำต้นไม้ก่อน ใคร ใคร ใครเหรอ ตาฟามานี่มานี่ มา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 อ่ะมาอ่ะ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  พากันลงมาพากันลงมา ไปวิ่งไล่อยู่น้องหมา มาเลย เพื่อน ไม่ต้องมาหาแม่เลย เพื่อน ไอ้ ไม่เบรกเลยมุกตาเนี่ย ขนาดเลย เดี๋ยวด่วนเดี๋ยวด่วนมึงผม <laughs> มึงท่าขับมันโอ้ยปีนซะเนาะ เอาปีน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  อ่า นานโอ้โหมาความเร็วสูงครับโอ้โห บักยองขนาด เอา เฮ้ยจอนฟอนหลบนะเว้ย หลบนะ มุกตามาด้วยความเร็วสูงนะ อะไรลูก อะ อะไร ไม่เป็นไรมากไหมเนี่ย
โอ้ในโทรศัพท์น้อยแต่เนี่ย
ฮะ
โมแมนทายาทที่เล็กเลย ทายาทก็อดซิลล่าแล้ว ว้าพ่นไฟ
โอ้ เบิ่งหนังหลาย นี่เราก็จะมากวาดนะคะ ดูนะดูนะดูนะ นี่จ้า ดูนะดูนะดูนะ เฮ้ย ปั่นไปทั่วที่ทั่วแดนแน่ เดี๋ยวจะล้มแล้วน่ะ เดี๋ยววันเมื่อใดพระเจ้าสิมาวันจันทร์บ่
ฮะ
วันจันทร์บ่
พระเจ้าที่ส่งไฟล์งานมาให้ก่อนครับผม
อ๋อ
ส่งไฟล์งานมาแล้วปุ๊บ ยื่นเสนองานมาคือเขาเจ้าวิศวะไง เขาเจ้าส่งไฟล์งานมานำเสนอ พอนำเสนอเขาตอบลงโอเค คือเขาส่งมา
<laughs> ทั้งสองคันเลยนะ <laughs> เฮ้ย
ที่เหลือ
ไปไหน นี่มาเล่นกับน้องกับนุ่งเลยนะ อันนี้แอลไวๆออกคลิปนะคะ FC นะคะเมื่อกี้ก็พี่เหน่งก็บีบแตรใส่เหมือนกันนะ <laughs>
ที่เหลือ
จะไปลอดตลาดอ่ะ
โอ้แต่งตัวรอขนาดเนาะ
โอ้ มาอยู่จำปาดงเอาแต่งตัวรอนะ
จอดก่อนจอดก่อน
อ่ะ ว่าแม่นมักสาวอันมักสาวจำปาดงละบ่ มาอยู่จำปาดงเอาแต่งตัวรอนะ จะไปใส่เนี่ย ฮะ
เออ
จะไปใส่
บอสจะไปใส่ดิ มองนี้บ่ โอ้มองนี้หายากแต่ว่า
เออมาโมทักเด้อนี่
ตกใจหมดเลย
นี่ตรงตลาดทีนี้ ตลาดทีนี้
ดูนี่ดูสาวดูดิ
โอ้ ไปไปไป นั่นแหละนั่นแหละตัวนั่นแหละ อย่าทำน้อง ลุกเลย โอ้บรรยากาศยามแลงวันนี้อากาศดีๆนะคะ FC นะคะ เดี๋ยวฝนจะตกแต่ไม่ตกนะคะ
ข้างหลังดูนี่ข้างหลัง
ฮะ เอางี้ข้างหลัง
ดูดิ
ตอนนี้เราก็จะมารดน้ำต้นไม้นะคะ อะไรลูก อย่าดื้อหลาย เมื่อไรวะมากินเนี่ยตอนแรกเจ้าฮะ มาฮะ ฮะ ทางนู้นเหรอคะ ทางนู้นก็ อิฐค่ะ อิฐจำนวน 1,000 ก้อนมาส่งแล้วนะคะ ที่นาลุงพลค่ะ ใช่แล้วนะคะ เนี่ย อิฐทำห้องน้ำค่ะ ตอนนี้เราก็ รดน้ำต้นไม้เสร็จแล้วนะคะ ไม่ทันก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ กลับบ้านไปอาบน้ำแต่งตัวนะคะ มาตอนเย็นมากรีดยางอีกรอบนะคะ ค่ะนะคะ เราก็จะไปตลาดกันค่ะวันนี้นะคะ ก็ไปซื้อกับข้าวมาทานเนาะนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก FC กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ กิจกรรมช่วงเย็นค่ะนะคะ ปัดกวาดนะคะ พื้นนะคะ เหมือนเดิมค่ะนะคะทำความสะอาดให้มันน่าอยู่เนาะนะคะ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะ ขอบพระคุณค่ะ